เดี๋ยวจบจากการออกแขกแล้ว เราจะให้ศิลปินครับ เนี่ยครับ ลงไปกราบครับเนี่ยพี่น้องกราบบนเวทีนี่ครับเป็นภาพสวยๆแห่งความทรงจำครับว่าวันนี้เป็นวันแม่ครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับเสียงปรบมือจากท่านผู้ชม เอาทีละคู่ครับทีละคู่ก่อนเอาสอนราม นำเพชรครับตรงนั้นนะครับดูเป็นตัวอย่างศิลปินคู่ต่อไปครับ นี่ครับ ก้มลงกราบครับนี่ครับ อ่าไปใครคู่ต่อไปต่อต่อไปเลยครับกราบขอบคุณนี่ครับ ศิลปินของเราให้ความเคารพพี่น้องครับเหมือนปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่ป้าน้าอาครับเอาคู่ต่อไปตามมาลงคู่ต่อไป ต่อคู่ที่ถูกกันนะถ้าใครไม่ถูกกันจะไปไหวนะ เนี่ยครับ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติครับเนี่ย ขอ เนี่ยครับบางทีลิเกเลิกแล้วก็ทักทายไม่ทั่วถึงครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับคุณคุณของพี่น้องทุกท่านครับ ที่ ให้ความรักความเมตตาสงสารครับเนี่ย อาไปใครก็ได้ไปนัดอาไป เนี่ย นี่ครับเออ อ่ะ นี่ไหวทำกลเลยเคยไหวใครป่ะเนี่ยเอาไหวเจสโนเลยหนู ไปเอาครูต่อไปลูกอ่าต่อต่อไป ต่อไปครับ เนี่ยครับตอนนี้ เนี่ยครับก็ขอฝากครับอันนี้ครับคู่หนุ่มสาวลิเกครัวเดียวกันอย่าไปทะเลาะอย่าไปด่ากันนะ ไปจงมือไปหนู โอ้คู่นี้ครับเรียกว่าคู่จำมั่ม คู่ปึกปืน เรียกคนสมบูรณ์ลิเกอะไรล่วงเนี่ย เออคู่นี้ครับเนี่ย สูงโปร่งเหมือนกันครับ นึกว่าแม่กับลูกกันแล้วไงดู เด็กก็พี่น้องนะครับดวงเก้ากับน้องนายพี่สาวกับน้องชายครับพี่น้องทายาทของคุณเบิ้มครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ พร้อมด้วยต่อไปพระเอกทองหยอด กับน้องเพชรนะครับ เนี่ยครับ กราบพี่น้องทุกท่านครับขอความเมตตาครับขอให้รักทีมงานสอนรามติดตามเป็นกำลังใจครับนี่ไก่คู่ครับ น้องบิ๊กกับน้องเบลครับนี่ก็พี่น้อง ทายาทของตุ๊กแกทองครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับพี่น้อง เนี่ยอ้าวต่อมาครับ นี่ อ้าวพงพัฒน์กับดอกดินครับนี่ครับพงพัฒน์ลาผสมบทไปแล้วดอกดินยัง อ่าสามคนเลยชุดนี้อ่ะเอสแฟงครับคุณเสก ไป นี่ครับ แฝดพี่แฝดน้อง นี่ครับม่วงกับเหลืองม่วงกับเหลืองนี่เขาเที่ยวด้วยกันบ่อยตอนกราบโอ้ ว่าพร้อมด้วยดาวตลกเราทั้งสามครับพี่น้องน้องไม้น้องบาสน้องเต่าครับนี่กราบครับพี่น้อง ก็จะขอกราบขอบคุณครับเสียงปรบมือครับที่ มอบให้กับทีมงานของศรรามน้ำเพชรวันแม่แห่งชาติขอพี่น้องทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมใจท่านปรารถนา